วันนี้นะคะพบกับวิธีการทำกระทงแบบเรียบง่าย วันนี้เราจะสอนท่านผู้ชมทำกระทงจากใบมะม่วง ใบมะม่วงที่มีอยู่ทั่วๆไปแถวบ้านเรานะคะ สามารถทำกระทงออกมาได้อย่างสวยงาม ตอนนี้เราทำมาเสร็จแล้วเหลือแต่ตกแต่งดอกไม้ เราก็มาดูวิธีการทำกันนะคะ ว่ากลีบแต่ละกลีบนั้นทำกันอย่างไร
วิธีการทำไม่ยุ่งยากอะไรเลยใบมะม่วงเราก็เก็บใบมะม่วงที่มันไม่อ่อนเกินไป แล้วก็ไม่แก่เกินไปนะคะ ถ้าแก่เกินไปแล้วใบมันจะเข้มแล้วเวลาพับมันจะแตกไม่สวย อ่อนเกินไปมันก็จะช้ำเพราะฉะนั้นเลือกใบมะม่วงที่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไป อันนี้เราจะทำแบบนี้ก่อนนะคะ แบบนี้ทำเลียนแบบใบตองเลย เราก็นำใบมะม่วงมาแบบนี้นะคะ คว่ำนะคะ เอาด้านที่มีก้านขึ้นข้างบนเสร็จแล้วเราก็นำดอกพุดนะคะ ใช้ส่วนปลายนะคะ เราเน้นใช้ส่วนปลายก่อนนะคะ ใช้ดอกพุดวางแบบนี้แล้วเราก็ม้วนนะคะ ม้วนแบบใบตองเลยนะคะ ม้วนให้แน่นๆนะคะ พอม้วนได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ตัดออก พอตัดได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เอาแม็กมาเย็บนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังเราก็เป็นแบบนี้ แล้วเราก็เตรียมวางไว้ อีกครั้งหนึ่งนะคะทำแบบนี้เราก็นำใบมะม่วงมานะคะ ใช้ส่วนปลาย นำใบพุดดอกพุดนะคะ มาวาง เราก็ม้วนแล้วเราก็พันได้อย่างนี้เสร็จแล้วตัดออก นะคะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บเอาไว้ แบบนี้นะคะ เราก็เตรียมอันนี้ไว้ ต่อไปอันนี้นะคะ พับจีบ วิธีการพับจีบก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ใบมะม่วงเช่นกันนะคะ พับส่วนปลายก่อน พับเหมือนเราพับกระดาษนะคะ พับนะคะก้านก็จะไม่แตกเพราะใบมะม่วงเราทำคือใบมะม่วงนี่มันไม่อ่อนเกินไปแล้วมันไม่แก่เกินไป เวลาพับก็จะง่ายนะคะ พับมันสวยๆแบบนี้ พอพับได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ใบตัวนี้เราก็ตัดออก ตัวนี้เราก็ตัดออก เสร็จแล้วเราก็ใช้แม็กเย็บเอาไว้ ใช้แม็กเย็บนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็วางเตรียมให้พร้อม วิธีการทำเราจะเอาไอ้ที่แหลมๆนี้ทำก่อนนะคะ เราก็นำแหลมๆนี้มาวางใช้ตะปูปักลงไป ต่อไปเราก็มาวางเฉียงลักษณะแนวนี้ให้มันเท่าๆกัน เราก็ปักแบบนี้ไปเรื่อยๆ ปักแบบนี้นะคะ ปักลักษณะนี้ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ชั้นที่1ของเราก็ทำเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากชั้นที่1เสร็จแล้ว ชั้นที่2ที่เราเตรียมไว้เราก็มาวางสับวาง วางสับวางตรงนี้เลยนะคะ วางสับวางแล้วเราก็ใช้ตะปูเข็มปักไว้เหมือนเดิม วางสับวางทุกอันเลย เวลาเราหั่นใบมะม่วงนะคะ ใบมะม่วงมันจะมีด้านหลังกับด้านหน้า เราเอาด้านหน้าหันมาทางนี้เราก็ต้องเอาด้านหน้านะคะ หันมาทางเดียวกัน ทางนั้นมันจะไม่สวยถ้าเราวางสลับด้าน เห็นไหมคะ ใบมะม่วงก็สามารถดัดแปลงทำเป็นกระทงแทนใบตองก็ได้นะคะ บางครั้งไม่จำเป็นต้องใช้ใบตองอย่างเดียว ใบไม้ที่อยู่ใกล้ๆตัวเราสามารถดัดแปลงทำเป็นกลีบกระทงได้อย่างสวยงาม ตอนนี้กระทงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากเสร็จอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็นำใบไม้ดอกไม้มาตกแต่งให้สวยงาม อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะมีดอกอะไรนะคะ ต่อไปเราก็จะนำดอกดาวเรืองมาตกแต่งนะคะ ดอกดาวเรืองของเราก้านยาวแบบนี้ ตัดก้านยาวแบบนี้นะคะ เราปักไปเลยไม่ต้องใช้ไม้จิ้มฟันต่อก้านนะคะ เพราะดอกดาวเรืองนั้นก้านถ้าตัดใหม่ๆปุ๊บก้านมันจะแข็งเราก็ปักลงไปได้เลย อันนี้นะคะ ถ้าก้านมันยาวนิดนึงเราก็ตัดออก นิดนึง แล้วเราก็ปักลงไปเลยนะคะ ปักลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็นำดอกดาวเรืองมาปักตรงกลางเสร็จแล้วสวยงามนะคะแล้วก็นำธูปนำเทียนมาปักก่อนที่เราจะปักดอกดาวเรืองปิดให้หมด ตรงกลางนะคะเราก็นำธูปเทียนปักอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำดอกดาวเรืองมาเสียบซ้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้กระทงของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว สวย ท่านผู้ชมดูคลิปวิธีการทำกระทงจากใบมะม่วงแบบง่ายๆของเรา ถ้าชอบอย่าลืมนะคะ กดติดตามและกดแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้รู้วิธีการทำกระทงจากใบมะม่วง สวยๆนี้ไปพร้อมๆกับเรา พบกับคลิปวิธีการทำกระทงในรูปแบบต่างๆ กับช่องเราในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ